ทำไมถึงเลือกทันตแพทย์ก่อนแพทย์ เป็นคณะที่ดีมากคณะหนึ่งนะ แต่ว่ามันจะเฉพาะกลุ่มมาก
อืม
ซึ่งมันต้องมีความเฉพาะตัวเฉพาะกลุ่มหรือมีไอเดียบางอย่างอธิบายให้น้องๆฟังหน่อย
คือหนูมีโอกาสได้ไป Open House ค่ะแล้วก็ได้ลองทำแบบ
อืม
พวกแลบอุดฟัน
อืม
กอฟันอะไรอย่างนี้แล้วหนูรู้สึกว่าชอบแบบรู้สึกชอบงานฝีมืออะไรพวกนี้มาก
อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็คือหนูรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์หมออาจจะ ไม่ตรงกับความต้องการของหนูเท่าไหร่แบบว่าพวก
อ่า
เรื่องเวลาส่วนตัวอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างน้อยด้วย
อ่าใช่ ก็คือเราชัดเจนกับตัวเองเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่า หนูว่ามี passion เรื่องการทำสิ่งเล็กน้อยๆงานประดิษฐ์ป่ระดอย
ใช ใช่
แล้วก็หนูอยากมีเวลาส่วนตัวเพราะฉะนั้นหนูก็เลยโฟกัสที่ทันตแพทย์ซึ่งทันตแพทย์ก็จะมี
ใช่ค่ะ
scope เวลาได้ดีกว่า เพราะยอมรับว่าทันตแพทย์อะค่ะมาเป็นสาขาที่ไม่มี emergency
อืม
ก็หมายความว่าปวดฟันก็กินพาราถูกไหมเช้าค่อยมาทำไม่ใช่ตี
ใช่
3ไปห้องฉุกเฉินโดยสาเหตุคือปวดฟันมา2 อาทิตย์ที่เจอจริงนะ
อืม อืม
ซึ่งเราก็บอกเลยว่ากินพาราแล้วเช้าค่อยมาเจอทันตแพทย์งั้นมันไม่มี
อืม
emergency